สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับลุงจอนสเต็ปบอลเด็ด และเจอกันได้ในกลุ่ม แอท เจ เจ เจ็ดแปด ยังมีคู่อื่นอีกมากมายให้ลุ้นด้วยด้วยกัน วันนี้ลุงพามาเจาะลึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สัปดาห์นี้ ไฮไลท์เดือดที่แอนฟิลด์หงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับเดอะเชอรี่บอร์นมัธจะเป็นเกมบุกกระหน่ำหรือจะมีพลิกล็อก ไปดูข้อมูลจริงกันเลยครับ ทางลิเวอร์พูลเจ้าบ้านฟอร์มล่าสุด ฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทแรง หลังเสริมทัพ และมีขุมกำลังค่อนข้างครบ ผลงาน ห้า นัดหลังทุกรายการชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ไม่แพ้ใคร เกมรุกยังคงเป็นจุดเด่น ยิงอย่างน้อย สอง ประตูต่อเกมใน สี่ นัดล่าสุด โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ยังคือหัวใจสำคัญ ร่วมด้วยดาร์วิน นูนเยส ที่กำลังมั่นใจสถิติในบ้านพรีเมียร์ลีกฤดูกาลก่อน ไม่แพ้เลยทั้งซีซั่นและทางบอร์นมัธต่อทีมเยือนพร้อมสู้ปีนี้ ภายใต้การคุมทีมของอันโดนี อิราโอลา เน้นเกมเพรสซิ่งและโต้กลับเร็ว ผลงาน ห้า นัดหลัง ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ฟอร์มไม่ขี้เหร่ จุดแข็งคือเกมโต้กลับจากโดมินิกะ โซลันกี อดีตกองหน้าลิเวอร์พูลที่กำลังร้อนแรง อย่างไรก็ตาม สถิติการบุกมาเยือนแอนฟิลด์ไม่ค่อยดี ห้า นัดหลังที่นี่ แพ้รวดยิงได้เพียง หนึ่ง ประตู Head to Head น่าสนใจ ห้า นัดหลังในพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลชนะ สี่ บอร์นมัธชนะ หนึ่ง ฤดูกาลที่แล้ว ลิเวอร์พูลถล่มในบ้าน เก้าต่อศูนย์ ก่อนบอร์นมัธเอาคืนด้วยการชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ในบ้านตัวเอง สกอร์เฉลี่ยที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลยิงได้เกิน สาม ลูกต่อเกมจุดตัดสินเกม ลิเวอร์พูลได้เปรียบทุกด้าน ทั้งฟอร์ม สภาพทีม และเสียงเชียร์จากแฟนบอล บอร์นมัธต้องเล่นเกมรับแน่นและรอสวน แต่จะโดนบีบสูงตั้งแต่แดนตัวเอง ถ้าหงแดงยิงนำเร็ว มีโอกาสย้ำชัยขาดลอยเกมนี้ ลุงมองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าแบบชัดเจน ทั้งสถิติและคุณภาพผู้เล่น คาดว่าจะครองเกมบุกตลอด เก้าสิบ นาที และไม่น่าพลาดสามแต้มในบ้านนี่คือมุมมองจากลุงจอนสเต็ปบอลเด็ด ใครอยากได้แนวทางต่อเนื่องทุกวัน อย่าลืมติดตาม ลุงมีข้อมูลสดใหม่ให้ทุกคู่ แล้วเจอกันเกมต่อไปครับ สวัสดีครับ